งานแต่งน้องเดือนเอาแล้วห่อยหมดงานแต่ียงก็คงแด้วสันเด้บ่มีดอกกอไอ้เนาะเอาๆพี่ลองเลยมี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 เห็ดจะได้จากคนทำยังมีลมหายใจเป็นบอลเห็ดอยู่เห็ดกินเนาะไปคือกันเนาะแต่ไฟนี่เป็นจังไงไฟนี่ไฟนี่ก็ใส่ปกติบนไต่ไว้ตลอดบ่เนี่ยโอ้ นั่นดิพี่น้องเอ้ยเนาะกะเมื่อก่อนเนาะทางบุจิตเองก็ได้รับเนาะอ่าหน้าที่อ่าเป็นสะพานบุญเนาะให้กับทางพระผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างแนวอยู่กะเป็นอ่าพระผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายงานให้เนาะ

นมชื่อมาต้นอบบใจบใานขอบใจบใจ้ว่าแซนแลใจเด้อเนเอ้ยนอเอาบาดนี้ก็ได้พวกพับทีมงานเราคือเก่าเช่นเดิมพี่รองก็สบายดีสบายดีทางว่าบุญเผยน้ำพ่อม่่าถึงว่าตะเช้าคนในเมื่อวัไดวะเช่เมื่อป่าเช้าแล้วรับเป็นี้วาากมาเนาะ ແມ່ນ1ແມ່ນຢ່າງເດີ້ເຕີນເດີ້ອືມຊື້ເຈີນເພືອກນະກະຊາໃນຫນອງນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະເພື່ອຊື້ຂອງນາະອືມທສບາຍດີສະບດີໂອຄວມແນາຈຄວມແວນ້ອມາທວງນາມສບາຍດດດ เอาโต้พื้นมีเฮือนครัวเด้อพี่น้องเด้ออ่าคักแน่คักแน่บบบนี้ก็ได้แต่ทีไรมีตาวเกสบ่หรือว่ายังไงเขื่อนงามก่าจูเพิรนจูไพใส่ได้หนิเนาะไก่อนเลยก็คิดว่าจะเอาตาวทานเข้ามานะโอ้แไก่ยานมันเอ้ยคิดว่าเวลาเขาด่างมันจะด่างเออเออเคยได้เนาะเออเอาอันนี้เป็นบอลโค้ใหม่เนาะโค้ม่ใส่ เออที่ว่าแล้กันอยู่นี่ให้อาณาน้องเดือนดิน้องเดือนก็เห็นงานแม่หนิงก็เห็นอยู่อยู่ร่วมผู้วางไปหอดวงพู้วางผู้แล้วเนาะยังไงวิดีทนี้จะน้องปรจักกันนะเวียงจันในเนาะมาแล้วเพื่อนเราถก็ไปเลยเนาะแถมเพื่อนแล้วกันก็ไปเขาจะเขาไปกะนมาได้แค่เนาะใส่เงินใส่ทัางเนาะ อยู yeah, ่ก wow. ินซ yeah. ื so ้อก right. well, you know ินซ no. ื no. no. okay. ้อเหาขาวเงินเงินซื้อขาวบขาวยังซื้อคือเกาอยู่เข่าเนาะเมนเลยดอไเนาะพวกราคุยใหญ่เวนสางบอนอยู่บอนซาเนาะบอนอยู่บอนซาแล้วบอกะดีเนาะแต่ว่าในเรื่องอาชีพเขาเขาต้องหาเองเขาต้องคิดเองเมื่อก่อนด้วยหาใครตามตามตลาด ตอนนั้นตอนนี้ยาได้เเนาะยากับ่ได้ไปกับยศไปไม่เที่ยงไรเงี้แต่บ่มีรถไปนนี้มัเมื่อก่อนในเซร์เซริงกับน้องเดือนเน,ะนาะเซร์เซริงครับน้องเดือน,<ม>นอเซรซริงเป็นเล็กเซลล์มัน <c oughs> ดุแล้วโอ้ปนอนนี้ก็เลยอยู่น้ำลูกน้ำเต้าไปไถ้าน้องเดือนเพิ่นผ่าเงินผ่าคำมาเนาะใส่น้ำลูกส่งเงินส่งคำคือเก่าน้องเดือนเนาะอ๋อสูสูคนละเพียงแค่ก็มือพรมกินนี่ฮะมินุยังผมกินนี่ โอ้โหพี่น้องเอ้ยนั่มันคือเข้ากันครับอา่าท่องบะจิบแทบบาทนี่ก็ได้เนาะอ่า <c oughs> มากี่หอยเนอเนาะเอาใส่เนาะตู้เย็นนี่คือได้ชองนู่นไพุ่นบาทนี่โอ้จะนี่เป็นตอนเชื่อมใหม่เราเซนพิสูจนมาให้นะเราเซนเนอะแล้วตัวนี่เป็นบาตาซื้อมาให้แล้วก็วของห้านคนยุติห้านแล้วก็อเอาไปเลย และวันนี้คนคิดได้แะคนอยากขายได้เีคนอกว่าอยากขายและเอ้ยโฆษณาตับพื้นหนอเป็นของเล่อ๋อะไรอ้าวคือนอยากขายร้านอาเาเลยองร้านหนงขายใอ้อมมีของบ่นี่้ใส่งานปกติใส่งานปกติแหงเปืองค่อยไหนุ่ยบ่นีะกันวเสียบกยันันเสียนะน้าะเขาสียรายได้เนาะเออเียน้วยคอคือคือคือ อ๋อเนาะตัวนี้คือกันโอ้โอ้เธอพอแนำเนาะอืมสุขภาพคงินตัวนี้เนาะดีแล้วดีแล้วสันเพราะว่านึงอันนี้ก็จะเป็นผู้ใหญ่เนาะเป็นผู้ใหญ่กแต่ได้ว่าอันนี้นิดคนก้าวคนร้อยยาขายนะเพราะว่าไปเปิดห้างแล้วแต่คนก้เปิดห้างขายเสื้อผ้านะแต่คนรายยาขายแล้วเอ่ยก็ว่าเขาโอนให้ขายคนอื่นเพราะมันเป็นของเอื้อย ของผู้ใหญ่ผลที่ได้เลยหน่อยเพื่อจะเอาไว้นะอย่างเอื้อผู้อยากให้ออกไปใจคือหลุดขึืนมาเอ้าวฉันเนาะดู่ดีไม่แห้งอยู่แล้วว่าสุขภาพเป็นจะได้ตอนนี้แข่งยู่เนาะกินยาตลอดเลยแหละยังกินตลอดบ่กินตลอดแหละขาดอะไรก็ไม่ได้แบบยัางสืนอนี่นะโดูดดีแล้วดีแล้วฉันเนาะดีใจน้ำเมื่อก่อนเ่าก็เห็นหลายย่างพี่น้องเนาะอยู่ที่สถานที่แห่งนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้มันเปลี่ยนแปลงถือว่าดีดีขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะชีวิตเออยเองเพื่อนตอนนี้ย้อนรักผู้ใหญ่้ใน้อเ้ยลรื่องพี่น้องเด้อมมีีื้อนเนาะคือเมื่อก่อนเขามาอัปเดตในเรื่องว่าเออความทุกข์ความยากหรือว่ามันขาดเขินในนั้นในนี้ช่วงนี้ก็ขาดเขินอยู่พี่น้องเลยแต่ว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเนาะดีขึ้นกว่าเก่าหลายก็ เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่ทางพระภูใหย่ยเพิ่นช,ชวยมาแล้วคืออ่าเฮาเห็นเป็นหมาเป็นพลเนานะอ่าทาั้งน้องทั้งนุ่มน้องเดือนรือว่าเอยเบียงพัฒนาคือแบบนี้เลยนี่ี่น้องนเนาะเรื่องขึ้นสาลดันแป้นเด้อดอ่าเรื่องไฟรุงไฟดดานเพิ่นก็มีเบิดแล้วเนาะอ่าถือว่าสวยงามบบตี่ไผ่ไผ่ก็อยากได้งามเบิดไผ่ก็ได้แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับผัวขึ้ปัญญาหรือว่า การชกหาเงินหาทำขายเล้าเนาะสู้เรื่องหากิ่นไปร้านๆซื้อข่าวซื้อน้ำก็เอาชีวิตเขาไปจำบ้างก็ต้องใส่เงินอยู่แล้วนะเรื่องป่าจันเนื้อเราก็ต้องหาประยุทธ์ก็ได้นั่นแหละไมีเด้ผู้ใหญ่เนาะอ่าเพื่นเฮตให้เพื่อนเฮแล้วกับเรื่องเงินหนึ่งคำเขาก็หาเองเนาะแล้วพอยืนได้แล้วเนาะ เป็นครองตัวเองมีเงินเป็นครองตัวเองเงินสุดซอยโคลหลายเลยพอแม่เฮาเอื้อหน้าของาบุญมีแม่บุญมีมาสุดซอยเฮาได้ทำนี่เพื่นชาเพิ่นบอด้เป็นพี่พน้องบอดี้เป็นยันตี้พี่น้องสุดซอยเอื้ออได้จำนี่ว่าบุญคู่มันชื่ดีใจจำใดะแม่แล้วป้าไปเรืยป้าไปพูดไปมีมีอย่างเพิ่มบ่เออเห็นอย่างเพิ่มบ่บอด้เห็นอย่างมั้ยอ๋อประเดไนเรื่องเข่าเรื่องนั่ง ຍໍເພືອນບໍ່ໂດຍວ່າທີມງານບໍ່ໂດຍວ່າຈັ່ງໃດອາເດີ້ເດີ້ກ່ອນເນາະອາຄุยກັນກ່ອນຊະນ້ອຍໂດປອບດູິັນຕົາໄ່ງອື້ອີ เตพ่จะมุ้ไว้ันนะโดยโดยเวลามีงานแต่งน้องเดือนโบมีเบียยมีงานโบสินะงานแต่งน้องเดือนเอาแล้วโอ้ยหมดงานแต่งจะคงเลยอสันเด้อบมีเราเอาเฮ้ยเนาะเอาๆๆคิดอะไรมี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 เฮ็ดจะได้แต่คนทำยังมีลมหายใจเป็นบอนเฮ็ดดูเฮ็ดกินเนาะอ่าเฮ็ดกินเห่านลกมุงไววอะไร่าะว่ายันเตี๋ยน้องัเ ออเป็นจะไรในเรื่องของทางน้องน้องเหน๊น้องนุ่งโอ้น้องเหน๊งกนไปให้งานเพื่อนเอามีครอบครัวแล้วน้องเหน๊งเห็นได้เอาแล้วมีคนมีครอบครัวปลอดเนี่แยน่องนุ่งไม่ใช่เนาะน้องนุ่งของโมมี่ก็ไปให้คือกันแต่โมมีครอบครัวเถื่อไปคือกันเนาะแต่ไฟนี่เป็นจงไรไฟนี่ไฟนี่ก็ใช้ปกติเพบนไต่ไฟตลอดไต่ไฟตลอดบ่บอกนี่โอ้นั่นนี่พี่รองเอ้ยเนาะกั เมืนะ่อก่อนเนาะทางพุะจิตเองก็ได้รับเนะาะอาหน้าที่อาเป็นสะพานบุญเนาะเห็นไครับทางพระภูญ่ญเพิ่นอยู่ในพระพี่น้องเองนะ๋ยเนาะและอย่างไดแนวอ,อยู่ก็เป็นอาพระภูญ่ญเพิ่นมอบหมายงานให้เนาะแต่ว่าบัดนี้ปัจจุบ,บันนี้เนะาะก็คือพระเมพี่น้องเห็นเนะาะอาเอฟซีแต่ละท่านเพิ่นก็ค <Okay. S 1> อมเมนต์กันเข้ามาอยู่ไดอาเพิ่นก็ว่าพระจิตเอ้ยพระสนทำเด็เบางรูปในเรื่องทาง ครอบครัวน้องนุ่งคือเห็นเด้อพี่น้องเด้อไปหาเงินหรือว่าเพิ่นอ่าบ่ไมาอยู่นี้เนาะอ่าเฮ้ยเอาๆๆๆๆมาพ่อกับทางทีมงานเฮาอ่าพ่อกับทางทีมงานเฮาคือเก่าเส้นเดิมคือเก่าเส้นเคยโอ้ย พ่อหน่าเฮี้ยงตากันซีรส์เ่าวังนี่ได้บ้านี่ได้กรเมาเลยเนาะอยยังกเมายได้ไดูกินกัเป็นไปกินอยู่ดอกเอสาดีสวัดีสดีวางอยู่บ่หาเกี่ยเข่ากี่น้ำเนาะบ้านี่อ่าอึงบ่นนะบ่หน้าพาเดองแล้วพอเมาอานาเดีือัง่า่งแล้วบ้ดนี่แคมเบ้ารีพูดมาพจองก่อนเม่นบ่ เอาเลยพายบอกก่อนบอต้าบอกก่อนเอาเลยบอตาแห้งเดือดก่อนสบอร์นเนาะบอต้าบอต้าใส่กันย้ำนี่ใส่กันย้ำได้เอออย่าเล็กสบอร์นนี่เนาะตักอะอาไรมาจชนนี่เนาะหาบอจิตได้จหน่อยนี่เอาเลยเอาหาข้นมาอยู่เนาะเดี๋ยวบอกยังบม่ชุกเดี๋ยวพ่อไปก่อนสิพุอชุกได้ไหมนะบอจิตชุกเยันชุกขึ้นมูอก่อนมู่ไปนาบอจิตก่อนเลยเอาอย่างนี้เนาะย่านจะผลนนี่แหละเห็นเห็นมันออกงอกก่อน มันเดืองเนาะมันเืองแล้วอ่าเจ้าได้ปถาแล้วบ่เนาะพี่นว่าจังได๋เอาเนาะเราก็คือเว้าแนเราเก็บคออันนี้ดอกนดานอยู่บ่อเว้ายอกเราอยู่ดายไปนี่นะเว้าแวอยู่อ้าว่ cái siêu quá gì mà, ô non minh <Nhạc> nè, không đấy,

อ่าในการเปลี่ยนแปลงของทางบ้านของทางตุเวียงหนองเดือนเนาะเบิ่งแม่ทางในเพิ่นไปขายส่งขายเชื่อสวยงามเนาะผุนาได้มีตัวใหญ่ตัวน้อยนนแล้วแต่บ่จิตบ่ได้นุ่ง้สมนาเพิ่นนุ่งเบิดอ่าอนนเบิดล่น้อยเนาะบ่พอดีเฮานะันพอดีแต่ชุดของผู้หญิงพี่น้องเอ้ยเนาะ ปร๋ยกระเพร์แน่สามีน้าซื้อเพรแล้วก็ซื้อเสือเพิ่นนั่นแหละเสืออันนี้แหละทั้งสามีน้าเพิ่นซื้อซื้อซอยเสือตัวนี้ปุ air, air, ๋ยอ right. so ุ่นหนุนเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบอสชาดชาดนี่มันมีแต่แบบนี้บอสชาดนี่เลยชาดแบบชาดพับได้เหรอบอสชาดแบบนี้มีบอสชาดแบบนี้นี่นี่เออแบบนี้นี่อันี้อันนี้ ใบเชนยังมีถอนไหนใบเชนมีถอนไหนแต่ิ้มานปินน่ยมชิปที่ราได้ยี่่นี่หได้นะแบได้ชิเป็นอย่างสเลยนเออให้ถัแล้วรเวลาคูกินเาอีน่ะเนาะมันก้วงเทไรมันก้วงเทไรกว้งใบเชนยังมีถอนเลยแมนบอแมนบอลโดยยีงออกไปสิ้นเลยมันสิขายคองเล่นนี่เนาะ ตไเนื่อเม็ดพ so ูเี่ยอเม็ด่เราะว่าอยาอยาเอาไนทาทกที่งานไปกินข้าหน้าดูย้เนไ้ดโอ้เล่อได้ชื่อได้ชื่อแฉลองาเข่าเลเยนะใบแชงยังมีทองหมบวันนี้ต้นนวันี้ก็ิคุณนอนอีกบ้ามันนี่เนาะโอ้แกแกธรรมดาเ

เออนี่คือการเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อหาอาชีพตุ่งเฮ็ดน้ำแน่เอออันนี้เป็นเขาผูกแบบว่าผูกแขนเนาะอะผูกแขนผูกแขนขึ้นเือนไม้หรือว่าผูกแขนเอาผูกเอาเมียเนาะอันนี้เป็นตะโงอันนี้เป็นซาซาบ่ะซาซาหน่อยเป็นๆเดี๋ยวปัาเกี่ยวอํารุงบุลูกก็ซาผ่นะ ว่าเก็บมือล so ูกก็บท้อน้อยอย่างสแอยังปรมาณนี้อามเนะรายามีลูกอันนี้เขาอด้วเไรบางจาเงินมากมากะติ้นะคกกติ้ระการมีลูกเท้ๆมีลูกโดยเพพาะแต่ว่าคือจะอามาจะใช้ยเนียุไปสั่งมาอยกเอาไปเอแทม้ยเอไเนียคอามนี้จะไปขายใช้ใช้เยจไปขายใช้ยอนนี้นะเอ้ เจ้าออกมาแล้ว okay. ่าเจ้ายังมาลงตลาดไปเถอ่อลงมันบ่มีอ๋อบ่มีบ่มียังพอลงอ๋อยังบ่มีแเนาะอันนี้เกี่ยวกับปั่พงยิงสุดเลยนะอืมมีผ้าห่มเนาะผ้าห่มกามีมีส่งเสื้อ

ศาสตร์คิดดังเลี่ีไว้รถตลอดอยากเงี้ตะกี้ว่าสิเอาศาสตร์ก็ได้น้อยโทษนาะหน่อยโทษปะเมนทำนั่งทำนั่งมันสี่โบมัดกันตอนนี้มันพอดีนั่งโบเบิดกันใส่ถุงเลยใส่ถุงนั้นมันเลยเออเพราะว่าคือว่าไดนพี่น้องเลยเนาะเวลาเว่กินข้าวแคมทางพอได้พอได้นั่งเนาะพอได้ติดรถแบบนี้นะพี่เราเลย

อเสีนนึงเลยก็ได้กำไรกำไรเนล้อ่าวาทอนก็ได้โอ้ตกใจหลายเด้อตกใจหน่อด้วยหาน่อมงนวดงร่างเินต่อไปใช้จุดนี้จุกชินไยๆได้หน่อด้วย่าก็ู้หน้าตาดีกับใจดีเพิ่มเอ้ยใจได้หลายใ้เงนดเือเดินทางไปใช้ินน่อมตลอดปลอดภัยแล้วก็ซอยเลนตลอดเล้แติดเรื่อต้นหนอก็ซอยหอจุดนี้น่อมันยังไ่ได้เรื่อย không cho bà một hải hương mà đấy ơi đó bãi sân thì đâu cái này nó đi về năm mươi thì cần tiền tiền nên đừng ta tiền đường được đường được hàng hơn nó mà cả con nên tôi đi đặt thì đâu mưa mưa cả à, กินกาแฟมือเนาะได้ได้ได้ไปเชเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บม่มีอย่างไดเนาะฝากวมนพี่น้องี่ซีเนาะป็นกำลังใจให้บรจิตเนาะผมเลยกับทั้งทีมงานมือนี่ขึ้นมาชีทีมงานคือทังบ้านเพิ่นมืนี่ก็ได้ฝากมเนพี่น้องพี่ซีถืกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะเออจะคือการยดีแม่ก็ยดีแเนะทางก็ต

哎，嗯、uh。Uh.